บันเทิงนี่เอาร้านเหล้าร้าน เอาเป็นร้านเหล้าอย่างเดียวเนาะเนาะ ถ้าร้านเหล้าถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเนาะถ้าเอาพี่ว่าก็คือ ถามว่าดีไหม ถ้าใกล้เกินก็บ่ดีเนาะต้องห่างออกสักหน่อยหนึ่งจัด ถ้าจะให้ดีจัดเป็นโซน ความคิดพี่นะคือกินก็กินไปเลยเนาะไม่ให้มันรบกวนคนอื่น คนที่ไม่ได้กินเงี้ย ก็น่าจะดีที่สุด แต่ถามว่ามีกับไม่มี มีก็น่าจะดีอยู่เนาะอันนี้ความเห็นส่วนตัวดีดี มีเขาเรียกว่ามีก็ดีกว่าไม่มีอะแต่ว่าให้จัดเป็นโซนน้อยเนาะแยกแยกออกจากอย่างอื่น ก็น่าจะโอเค
ก็คือสรุปก็อยากให้จัดเป็นโซนไม่ต้องไปรบกวนบุคคลอื่นด้วย
ใช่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 ไม่รบกวนอ่าอย่างอื่น โอเคเนาะ
ครับ
ว่านะมัน ไม่ มันตั้งแถวหน้ามอนี่มันรู้สึกว่าจะมันมันจะไม่ค่อย work นะ มันแบบนำยังไงอะทำให้นักศึกษาพวกรถมัน เสียภาพพจน์และอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเสีย การศึกษาอะไรพวกนี้มันเวลาติดแล้วมันเดี๋ยวมันไหนเมามาเนี่ยไม่ได้ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างเช่นอย่างเงี้ยแหละอย่างว่านะแต่ถ้าเปิดก็เปิดได้แบบนอกจาก ห่างห่างจากมอหน่อยสักเออกิโลสองกิโลอะไรก็ว่าไปใช่ไหมถ้าใกล้ๆมอมันก็ อืมไม่ดีอืม อืม ทำให้นักศึกษาเนี่ยมันอย่างที่ว่านั่นแหละเนาะ <chuckles> อ่าอืมก็ไม่ไม่เห็นไม่เห็นด้วยครับไม่เห็น ไม่ค่อยเห็น <laughs> อาครับครับ